สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับช่อง Foxtail Gaming Channel
ยังไหวอยู่
ตาครับตรงนั้นรู้สึกไฟมันไม่ค่อยแรงเลยฮะเดี๋ยวผมใส่เชื้อเพลิงให้นะป้า เอาละนะป้าอึ๊บ ไฟมันค่อยดิโอ้ยไฟไหม้ โอเคเดี๋ยวผมขอนั่งร่วมวงกับคุณป้าแล้วก็คุณลุงด้วยนะครับผมโอเคสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับตอนนี้ทุกคนก็อยู่กันในเกม Back 4 Blood นั่นเองวู้ฮู้เย้เอาละครับวันนี้เราก็มาอยู่กันในเกมนี้อีกเช่นเคยนะครับผมซึ่งในเกมนี้ผมได้ไปเจอโหมดหนึ่งมาเว้ยมันเป็นโหมดที่น่าสนใจมากแล้วก็ผมคิดว่าถ้าคุณผู้ชมได้ลองเล่นดูน่าจะแบบว่าสนุกแน่นอนครับผมโดยเฉพาะคนที่เป็นแฟนๆ Left 4 Dead นะผมหรือว่าคนที่เคยเล่นเกม Left 4 Dead มานะต้องไม่พลาดโหมดนี้แน่นอน และนี่ครับผมโหมด Versus นะผมซึ่งโหมดนะผมโหมดนี้นะโหมด เดี๋ยวใจเย็นขอตั้งสติก่อนโอเคซึ่งโหมดนี้นะผม จะเป็นโหมดที่เราสามารถได้เล่นเป็นซอมบี้นะครับผมอันนี้ก็เป็นการลองเล่นครั้งแรกนะครับผมก็ลองไปดูข้อมูลมาคร่าวๆคร่าวๆนะฮะก็เป็นแบบว่าพอเข้าใจอยู่ไม่ยากนะฮะ ซึ่งในตอนเริ่มเกมเนี่ยเราจะได้เหมือนเป็นการสุ่มอันนี้ผมไม่แน่ใจนะเป็นการสุ่มหรือเปล่านะฮะซึ่งเราจะได้สุ่มว่าจะได้เล่นเป็นคนก่อนหรือว่าจะได้เล่นเป็นซอมบี้ก่อนก็ต้องมาดูกันอาจจะได้เล่นเป็นซอมบี้ก่อนก็ได้ใครจะไปรู้ล่ะจริงป่ะ นี่แหละครับผมเราได้เล่นเป็นซอมบี้นะครับผมฮะซึ่งต้องบอกก่อนนะผมว่าในโหมดนี้จะมีอยู่สองฝั่งนะผมคือฝั่ง Survivor กับฝั่งซอมบี้และตอนเริ่มเกมมาเนี่ยเราจะเหมือนเป็นการสุ่มนะฮะว่าเราจะได้เล่นเป็นอะไรก่อนฝั่งไหนก่อนนะฮะผมโชคดีที่ได้เล่นเป็นซอมบี้ก่อนโอเคเจ๋งซึ่งซอมบี้ในแต่ละตัวเนี่ยมันมีอยู่ในเกมทั้งนั้นเลยนะผมไม่ว่าจะเป็นไอตัว spider ผมขอเรียก spider แล้วกันนะฮะมันเหมือนแมงมุมมากเลยแล้วก็ตัวไอ้ Boomer แล้วก็ Charger นะครับผมแล้วก็ซอมบี้ลูกกระจอกธรรมดาทั่วไปนะครับผมกี้กอกขี้กากขี้ก๋อยอะไรเงี้ยประมาณนั้นนะโอเคผมขอเลือกเป็นHogger แล้วกันนะครับผมมันมี skin ด้วยนะครับผมอันนี้ยังไม่เปิดให้ใช้งานนะครับผม skin นี้ก็จะมีอยู่หลายแบบมากนะผมมี3แบบให้เลือกโอ้โหแบบแต่ละตัวแบบหน้าตาน่ากลัวกันเลยนะ เอาแบบนี้แล้วกัน เฮ้ยนี่มัน Boomer นี่เอ้าแล้วเล่นเป็นตัว Boomer เฉยเลย <laughs> ไม่เป็นไรครับ Boomer ก็ได้ ได้หมดนะครับโอ้โหน่ารักว่ะ <laughs> พอเล่นเป็น Boomer แล้วพอดูท่าเดินมันดิ น่ารักอ่ะ คุณผู้ชมจะสังเกตว่าทำไมมันถึงเป็นสีแดงนะครับผมก็คือว่าตอนนี้เรายังไม่สามารถ spawn ได้นะฮะเดี๋ยวเราต้องรอเวลากระจายกันหน่อยกระจายกันหน่อยเพื่อนจะได้แบบว่าโอบล้อมศัตรูได้นะฮะ โอบล้อมมันแล้วก็รอโอกาสที่จะฆ่ามันนั่นเอง <laughs> เราเกิดตรงนี้ spawn กดคลิกเลยครับผม เอาละแล้วก็อ้วก มันอ้วกไงวะเอ้าเดี๋ยว อ้วกไงวะ อ้วไม่ได้เหรอ ไม่เป็นไรเราเปลี่ยนได้อะเปลี่ยนเป็นฮอกเกอร์เอ๊ะเจ้าแมงมุมแล้วกันนะฮะ จัดไป โอเค รอเวลา spawn นะผมใน3 2 1 spawn และเรียบร้อยมาครับผมเอ๊ะรอพ่นใยใส่พ่นใยใส่ อุ๊บโดนไปแล้วหนึ่งตัวเฮ้อเอาโดนยิงแม่งเอ้ยจะเกิดในอีก4 3 2 1โอ้ยเกิดทันเอาละมึง เอาโดนพ่นใหญ่ใส่ เฮ้ยเพื่อนเขายิงเพื่อนเขายิงเพื่อนเขายิงโอ๊ยโอ้โหตอนนี้ก็เป็นช่วงเวลาที่ safe zone จะบีบนะผม คุณผู้ชมสังเกตดีๆว่า safe zone เห็นไหมมันจะบีบค่อยๆบีบมาเรื่อยๆนะฮะสังเกตได้ดูจากไอ้ตรงสีแดงๆข้างบนที่เป็นเหมือนลูกแมลงวันนะฮะ นี่คือโอกาสที่2แล้วผมเลเวล2แล้ว อึ๊บโดนเต็ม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 อุ้ย มันก็ได้มันก็ได้อึ๊บปีนขึ้นหลบหลบอันเน่หลบทันเว้ยเอาแล้วนะ อึ๊บพ่นใหญ่ติดกับซอมบี้ตี <laughs> อันนี้เราก็ พ่นย้ายไม่โดน ไม่เป็นไรตีมันเลยตีโอ้ยลองเปลี่ยนตัวบ้างเปลี่ยนตัวหน่อยนะฮะ เอาเป็นพี่นี่เลยนี่พี่ชาร์เจอร์แขนใหญ่ของเรานะฮะมาแล้ว ทุบเลย จับบีบอัด <laughs> ตายซะอีเวน ข้าจะฆ่าแก ข้าจะฆ่าแก ฮึบเอาแล้วมันตียังไงวะตียังไงอะ ตีไงอะ ตีไม่ได้เอ้าเดี๋ยว มันตียังไงวะ อ้าว ตายไหมเนี่ยโอ้ยเหมือนจะชนะนะฮะ ชนะเอายาเอายางนะเกมยังไม่จบเกมยังไม่จบ ศัตรูยังไม่ตายดีโอเค จบไปเกมแรกแล้วครับ ก็คือเมื่อกี้เวลาของ Survivor นะผมคือเขามีชีวิตอยู่รอดไปได้ประมาณ3นาทีนะฮะเราสามารถฆ่า Survivor ได้หมดเลยนะฮะ โอเคก็ถือว่าประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวเราเล่นต่อดีกว่า ทีนี้เราได้เป็นคนนะผม เอาละเลเวล1นะฮะซอมบี้เขาก็จะออกมากันแล้วนั่นไงมีออกมาแล้วปาระเบิดไปฮึบโอเค รอซอมบี้ไป รอซอมบี้ไปตรงนู้น อ้าวไม่มีใครมาเลย เฮ้ยอุตส่าห์ปาไม่มีใครไปเลยเหรอแม่งเอ้ยมึงมาโอ้ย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 โอ้โหเดี๋ยวก่อนโอ้ยแม่งโดนจับเหือไอโอเคใครล็อกได้เว้ย ใครล็อกได้เว้ยเอายิงไอเวนี่ยิงตาย <laughs> ตายกลางอากาศก็มา ยิงถังแก๊สยิงถังแก๊สระเบิดมาเด้ สามคนก็ไม่หวั่นกูบอกเลยไข่พ่นอะไรไข่พ่นอะไรไอ้ Boomer มึงตายไอ้ไม่ตาย มันไม่ตายโอ้โห
Covered in this
อุ้ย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  ฮิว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 สวย
Hoffman's down!
โอ้โหเพื่อนโดนเพื่อนโดนบ้าเอ้ย ตาย
Shoot it in the head!
แม่งเอ้ย
That usually works, right?
ไอตัว แมงมุม ไอตัวแมงมุมโดนจับเหมือนกันแม่งโอ้โห โคตรยาก แล้วเพื่อนไม่
The right people.
รีบเข้ามาโอเคขอบคุณมากที่ช่วยหน่อย ไอพวกซอมบี้เห็นคนน้อยๆไม่ได้มึงใส่ใหญ่เลยนะไอพวกเวทเอาไปเผาย่างสดร้อนๆเลยไอ Boomer ยังไงมึงคิดว่าจะเอาเฮ้ย ไม่นะเฮ้ยอย่าปล่อย
Give me a hand here?
ตาย โอ้โหใครมันจะสู้ได้ มึงมาทั้งหมู่บ้านไอเวน โอเครอบสุดท้ายนะครับผม รอบนี้เหมือนจะเป็นแบบตัดสินนะผมว่าเราจะสู้ได้เราจะชนะไหมนะครับ จังหวะนี้เราก็ดูรอบไปก่อนนะผมหาที่ทำเลเหมาะๆในการโจมตีศัตรูก็ได้นะฮะ ตอนนี้เขาก็กำลังแบบว่า จัดเตรียมแมปนะครับผมจัดเตรียมสนามนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้ซอมบี้เข้าไปหาพวกเขาได้อย่างง่ายดายนะฮะ บอกเลยไม่มีใครมากีดกั้นคนอย่างผมได้ ต่อให้มึงจะเอากำแพงเมืองจีนมาปิดล้อมรอบที่แห่งนี้กูก็ผ่านเข้าไปฆ่าพวกมึงได้ เอาดิพ่นใหญ่พ่นใหญ่พ่นใหญ่เอ้ยเด่นเด่นแน่หลบเว้ยหลบได้หลบได้เว้ย เค พ่นใหญ่พ่นใหญ่อุ้ยโอ้โห แหมไอตัวบนรถกระบะมันสอยเราวะ ไม่เป็นไรฮะเปลี่ยนตัวเอาเป็น Charger ดี Charger ดีกว่า Charger ไหนไหนตัวไหนไหนนี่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  โอเคปึ๊บโอ้ยตีไม่โดน ตีอึ๊บจับได้ บีบอัด ตายเอื้อไม่นะ โอ้โหโดนเพื่อนยิง นะฮะผม ไม่เป็นไรเลือกเกิดใหม่ เลือกเกิดใหม่ แล้วเราเป็น Spider ดีกว่า แบบว่าต้องมีคอยแบบ support เพื่อนโอเคเราเลือกที่สูงไว้ขึ้นที่สูงดีกว่าขึ้นที่สูงหาจุดเกิดหาจุดเกิดนี่เมื่อกี้ได้แล้วเมื่อกี้ได้ละดีไงได้แล้ว อุ้ยโดนนั่นแหละเต็มเต็ม เอาละเพื่อนเกิดไปฆ่ามันไปฆ่ามันโอ้ยเพื่อนช่วยไว้จะตายแล้วจะตายแล้ว นั่นแหละครับผมสวยงามสวยงาม พ่นใหญ่พ่นใหญ่อุ้ยไม่โดนโอ้ยจะโดนแล้วนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวฮะ นิดเดียวเองนิดเดียวเอง โอ้ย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 เอือไม่นะ โดนฆ่า ต้องบอกว่าซอมบี้ก็ถือว่าบางเหมือนกันนะไม่ใช่หนาๆนะครับผมค่อนข้างบางนะฮะ โอเค เราอยู่ที่สูงไว้ spawn ตรงไหนนี่ spawn ได้ spawn ได้
Death now.
โอเค spawn แล้ว
Let's go, Dottie.
ยิงใหญ่ยิงใหญ่เล็งสวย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 โดนเอาเลย Boomer นั่นแหละครับ จังหวะนี้จังหวะโอ้ยโอ้โหกำลังจะพ่นใหญ่เลย ให้ตายเหอะไม่เป็นไรฮะ ขึ้นไปใหม่ขึ้นไปใหม่ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บปีนปีนปีนรอ spawn ใน5 4 3 2 1 spawn spawn นี่แหละมาแล้วอันแน่อันแน่ทำอะไรทำอะไรทำอะไร ฮะทำอะไรครับคุณพี่คุณพี่ทำอะไรครับคุณพี่ทำอะไรครับโอ้ยโอ้ยโอ้ยโดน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 โอเค ตีตีนั่นแหละ มึงโดนมึงโดนอู้แหวเอื้อไม่นะ เชื่อมันดีว่ะเล่นเป็นซอมบี้แล้วมันก็มันอีกแบบหนึ่งนะฮะ สังเกตดีๆว่าเซิร์ฟเวอร์จะออร่าสีเหลืองนะผมคือเลือดเขาน้อยลงแล้วนะฮะ นี่คือโอกาสที่เราจะฆ่ามัน โดนอุ้ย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 โดนหลอยโดนหลอยโดนหลอย เอาละอึ๊บฟันฟันนั่นแหละตายตายตาย ฮึบกระโจน ตายโดนออกนอกเขตบริเวณตายครับผมพ่นใหญ่ไปทีนึง ตีให้ตายตีให้ตายตีให้ตายนั่นแหละ <laughs> ปีนขึ้นฮึบหลบหลบรอหลบรอหลบเฮ้ยจะชุบเพื่อนเหรอจะชุบเพื่อนเหรอจะชุบเพื่อนไม่มีวันตลกไม่มีวันตลกตาย ตายสะปึงนั่นแหละ พ่นใหญ่ทับไปอีกทีนึง <laughs> ชนะครับผม ว้าอ้าวเราตายพอดีเลย โดนยิงนะครับผมตายพอดีเลยไม่เป็นไรเกมจบแล้ว เย้ ตอนนี้ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเกม Back 4 Blood ใน EP ที่ 3 นะครับผมก็ผมคงจะทำแค่ 3 EP เท่านั้นแหละนะครับผมก็ ถ้าคงจะได้กลับมาเล่นอีกทีก็คงจะเป็นตัวเกมจริงเลยนะครับในเดือนสิงหาคมนะครับก็รอคอยกันได้เลยนะครับผมใครที่สนใจก็สามารถไปซื้อได้ทาง Steam เลยนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับผมแล้วเจอกันในคลิปหน้านะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กันด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ เชียร์วิโก้